มา เดี๋ยวไง บอกว่าจะไม่บินได้เหี้ย มาแล้วครับ กำลังจะร้องแล้วนะกำลังจะร้องแล้วนะ มา จังหวะนี้แหละขึ้นฮึบ พอแค่นี้ เอาไปแค่นี้พอก่อน18 วินอนเนาะ <laughs> เฮ้ย มัน18 วิเลยดีกว่าเฮียต้องดึงให้บีดมันก่อนเปิดให้มันสัก15 วิเนี่ยไม่นานไปเนี่ย18 วิเนี่ย ใจจะขาดเลยเนี่ยกว่าจะร้องอ่ะ โอ้ย เนี่ยขึ้นตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้เนี่ย นะ สัก10 วิ15 วิยังดี อะไรอ่ะ ใครพิมพ์อะไรอ่ะ บีดคล้ายเสียงพาเลทเลยโอ้โห เฮีย เอาดีๆ เฮ้ยเอาดีๆดิเฮียเสียความรู้สึก มาสักหนึ่งท่อนนิดเดียวพอ
Like we come back to the
พอ <laughs> ไอ้เหี้ยกูบอกเลยโคตรมันน่ะกูอยากให้มึงฟังใจจะขาดแต่มึงร้องเพลงเสร็จเลยแล้วกันนะ โอเคไหมแค่นี้พอไอ้เหี้ยเป็นคนบันนะกูบอกเลย เหมือนหมอลำได้โอเค เคแหละ ใครอยากฟังโดเนทมา900,000 ล้านดาวเดี๋ยวกูเปิดให้ฟังเลย ตอนนี้เลย ยอมแบบสปอยไปเลยอะมา ค่าเดิมเพลงผมบอกเลยนะครับเพลงนี้นะครับ เพลงนี้นะครับ6 หลัก มีใครช่วยออกไหม ถ้ามีใครช่วยออกโดเนทมาครับน้อง900,000 ล้านดาว
เฟลิกพัทราเซน100 สตาร์เปิดนี้รีพอร์ตช่องเด้อ
ฮะ ได้ครับน้อง <coughs> เดี๋ยวเปิดให้มีท่อนร้องสักท่อนหนึ่งเนาะโอเค โอเคโอเค แป๊บหนึ่ง ทำใจก่อน พร้อมนะ พร้อมยัง ยื้อก่อนยื้อยื้อยึกยื้อยึกยื้อยึกยักยึกยัก มันเป็นยึกยักยึกยัก มันเป็นกระอึกกระอัก
การ RMK เซน75 สตาร์
คนต้องการด้วยนะครับ75 ดาวครับมา ในเมื่อมีคนโดเนทมาครับเดี๋ยวให้ฟังสักท่อนหนึ่ง <coughs> เปิดให้ฟังท่อนเดียวนะท่อนเดียว
Lucky we come back to the town ASAP ทุกมันนี้กูทำมึง feeling down skirt skirt the family และเขาเก็บลากยาว It's get it on the
พอแค่นี้พอเอาไป25วินะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเดือดจริงกูบอกแล้วไอ้สัตว์แต่เพลงประเทศอะเดือดกว่าไอ้เหี้ยไม่บินแน่เลยนะถ้ากูไม่ปิดนะ เป็นไงอุ้ยไหมอุ้ยไหมเยสไหมเวอร์ไหมแค่นี้พอกูบอกเลยไอ้เหี้ยโคตรมันอ่ะ แล้วมีท่อนคนในแก๊งร้องด้วยมีสโนเบลร้องด้วยแล้วก็มีบ๊อบบี้คีระเซฮาย นีออน มีทุกคนน่ะ ร้องเพลงเนี้ย เยอะไปปะวะ แต่มีคนในแก๊งมีคนในแก๊งด้วยท่อนในเบลก็เฟี้ยวบอกเลย ท่อนในเบลนี่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะ แรกๆจะแบบอย่างว่านิดนึงแต่พอแบบแม่งมาแล้วคือแบบมาแบบเฟี้ยวเลยอ่ะ มันจะค่อยๆปูมานิดนึงอ่ะ เสียงแบบตอนแรกที่กูฟังนะตอนท่อนไอเบลมาไอ้เหี้ยใครเอาเด็กกระโปรงมาร้องวะไอสัตว์อ๋อจริงๆมันแต่งเสียงแต่งให้แบบว่าเสียงมันปัญญาอ่อนอะ เสียงแบบค่อยๆเป็นปัญญาอ่อนแล้วค่อยๆเฟี้ยวค่อยๆเฟี้ยวแล้วแบบเท่ขึ้นมาแบบบิวอะแบบปูอะปูค่อยๆสูงขึ้นมา feel แบบเฮียกูบอกเลย โคตรมันอะ ไหนถือว่า spoil สุดๆแล้วนะแค่นี้พอ กูก็อยากฟังเองอยู่เลยเนี่ยที่อยากฟังเองเรื่อยๆเลยเนี่ยโคตรมันอะ มาจัดอะ เสียงปัญญาอ่อนไม่เสียงมันเหมือนเด็กน้อยอะมันเป็นการแบบใช้โปรแกรมไง เหมือนแบบให้เสียงเบาเบาแล้วก็ค่อยไปดังอะแล้วพอแม่งดังปุ๊บแม่งแบบเฉิดอะเฉิดอะ ประกายแสงวิบวับวิบวับอะ <laughs> ล้านวิวล้านวิวเว้ยมึงมันจริงไอ้เหี้ยมันจัดอะเพลงเนี้ย
นอนคริซาด้าเซน90 สตาร์เฮ้ยโคเรตเพราะ RMIBJAK
เพราะคนร้องน่าจะคนเดียวกับเพลง JK แล้วมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะ เซตเดียวกันแม่งเดือดจริงไอ้เหี้ย ผมไม่รู้ว่าเนื้อร้องมันจะมีเกี่ยวกับบุญคุณหรือเปล่าต้องถามไอ้เบล พอช็อตนั้นมาต้องมีแบบลุงแม็กอาติแจ็คกี้มีพวกพี่ JK หลายคนอะไรเงี้ยนิดนึงอะไรเงี้ย นะน่าจะมีท่อนบุญคุณอยู่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าไอ้เหี้ยเพราะว่ามันทั้งเพลงมันมากอะแบบ ฟังเนื้อหาไม่ค่อยออกไม่มันอะมันจัดอะ อีกสักรอบแล้วกัน เชี่ยมันจริงสัตว์ชอบว่ะ แต่บีทตอนเปิดแม่งนานไปนิดนึงมัน18 วิเลยอะกว่าจะร้องอะ เป็นรุ่นใจร้อนไงอยากให้เปิดแล้วแม่งร้องเลยอะ
Lucky we come back to the town is that too many กูทำมึง feeling down skirt skirt the family และเขาเก็บลากยาว it's get it on the street กูทำมึงหัวไปอีกดาวและเจอกับพายอันดับ4 Lucky is coming และใช้เวลา
โอ้ยเหี้ยโอ้ยขนลุกจัดอะ เหี้ยขนลุกจัด จะมีเพลงมาอีกไหมต่อจากเพลงนี้น่าจะ2 เดือนต่อ1เพลงนะครับน่าจะ2 เดือนเพราะว่าตอนนี้ก็ รู้ๆอยู่นะครับ <coughs> รายได้ไม่ค่อยมีนะช่วงนี้แย่นิดนึงตอนแรกก็จะเดือนละเพลงตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น2 เดือนเพลงแล้วกันเนาะ เพราะเพลงหนึ่งมันรายจ่ายค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ ผมก็ต้องออกคนเดียวนะครับ ก็ขอชะลอนิดนึง ช่วงนี้รายจ่ายก็เยอะด้วย <coughs> มีใครสนใจเป็นสปอนเซอร์ไหมมาเลยมาหนุ่มเมืองหนาวสนใจไหมครับ1 เพลง6 หลัก จริงๆเพลงไม่กี่หมื่นหรอกแต่ที่เหลือกลัวไปแดก ที่ <laughs> เหลือกลัวไปแดก เอาไปลงอ่าง MV มีครับ MV มี MV นี้เดี๋ยวผมบีบเองเลยไม่ต้องห่วงน้อง พี่ลงไปลุยงานเองเลย รอบนี้ไม่พลาดรอบนี้ไม่พลาด รอบนี้เอาจริงรอบนี้เอาจริงรอบที่แล้ว warm ลั่น รอบนี้ไอ้นี่เองเลย เดี๋ยวกำกับ MV เองเลย <coughs> เป็นแบบเรียกว่าอะไรวะ ผู้กำกับหนังอ่ะผู้กำกับหนังเก่า แต่ MV น่าเป็นห่วงอยู่ไม่รู้จะทำไงมันเฟี้ยวอ่ะนึกออกไหม มันยากอยู่นะ เพราะว่าถ้า MV มีแต่แบบแทงกันต่อยกันเดิมๆมันเบื่อ น่าเบื่อเนาะ เห็นแล้วมันเดิมอะเห็นแล้วมันเนี่ยรู้เลยอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้ามันเดิมอะ ยากอยู่ MV นะ <laughs> เอาบอลเล่นกองทรายคุยเถอะ เตรียมปั่นวิวโหฟังเป็นกูฟังทุกวันอะ เชี่ยเพลงแม่งสุดจริงอะ เพลงสุดจริงเพลงสุดจริงบอกกูฟังทุกวันอะปั๊มวิวยาวๆอะ เข้าฟังแม่งทุกวันอะ เหี้ยมันหวายสัตว์ฟังอีกรอบแล้วกันแต่เอานิดเดียวพอนะ เหี้ยมันจริงวะ
Lucky we come back to the town is that too many กูทำมึง feeling down skirt skirt the family และเขาเก็บลากยาว it's get it on the street กูทำมึงหัวไปอีกได้และเจอกับพายอันดับสี่ Lucky is coming และใช้เวลาไม่นานทุกทีน้อง I'm sorry.
สุดยอด มันจัดโคตรแจ่มแจ่มโบ๊ะข่าวจั๊วะ จะเป็นเฮียอะไรเข้าประเทศไม่ได้เนี่ยตอนนี้ เฮ้ยไอ้เฮีย ช่องอาติได้ หน่วย10ร้อยพันหมื่น50,000เลยเหรอ โคตรเยอะ เนี่ยเห็นไหมช่องอื่นเนี่ยเขามีพ่อยกแม่ยกช่องกูมีอะไรไม่มีเลย
เฟลิกพัทราเซน90 สตาร์ ช่องอาตีได้ 50,000 ดาวงงมาฟ้า
แล้วสั่งไม่หยุด แล้วสั่งไม่หยุดแต่ละองค์ทรงนารายณ์แต่เงินไม่จ่ายอยากจะเอานู่นเอานี่เอานั่นอยากจะเอา MV อย่างงู้นอย่างนี้ไม่เคยช่วยจ่ายกูคนเดียวตลอด
BOEC
เฮีย
เซน85 สตาร์ ต้องมีช็อตบ๊อบกับคิระกินตีน้อยนะอันนี้ต้องบัฟเลย
ไอเรื่องกินตีน้อยผมว่าจะไปแกล้งมันอยู่เนี่ย ต่อไปนี้ถ้ามึงกินตีน้อยไม่ต้องมาคุยกับกู ไอสัตว์ แดกอย่างอื่นก็ได้มั้งกูว่าอ้วนกันหมดแล้วนะไอ้เหี้ย ไม่ใช่กล้ามแล้วตอนนี้ไขมันเต็มแล้วน่ะ กินกันโคตรบ่อยเลยนะไม่แปลกใจเลยมันอ้วนกันเร็วจัง เดี๋ยวกูจะบังคับไปพวกมันหันไปกินแบบ ว่าไงอะ ผัดผักอะไรเงี้ยไม่มีหมูอะไรเงี้ยเพื่อสุขภาพไอ้เหี้ยได้อยู่คนดูเป็นนานๆไอ้เหี้ยอันนี้ไม่ใช่อะไรก็แบบ ตีน้อยตีน้อยหมูทะหมูทะโอ้โหเนื้อทั้งนั้น เนื้อทั้งนั้นเนื้อเน้นๆ เหี้ย